สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เรายังอยู่ที่บทที่สี่ เรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนนับค่ะ และสิ่งที่คุณครูจะมาสอนในวันนี้คือการแก้โจทย์ปัญหาค่ะ ก่อนที่เราจะไปแก้โจทย์ปัญหา เรามารู้จักขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหากันก่อนนะคะ ขั้นที่หนึ่งคือขั้นทำความเข้าใจปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหาค่ะ ขั้นที่สอง ขั้นวางแผนแก้ปัญหา ขั้นที่สาม ขั้นดำเนินการแก้ปัญหา ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งมีอยู่ว่า กวางมีนมรสจืด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลัง ลังละ ยี่สิบสี่ กล่อง มีนมรสหวาน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กล่อง กวางมีนมรสจืดมากกว่านมรสหวานกี่กล่อง อ่า ทีนี้เรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งคือขั้นทำความเข้าใจปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหานะคะ อันดับแรกเราจะต้องจะต้องรู้ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้าง และสิ่งที่โจทย์ถามคือถามหาอะไรนะคะ อ่า สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีกวางมีนมรสจืด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลัง ลังละ ยี่สิบสี่ กล่อง และมีนมรสหวาน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กล่องค่ะ และข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือ กวางมีนมรสจืดมากกว่านมรสหวานกี่กล่องนั่นเองค่ะ นี้มาขั้นตอนที่สองคือขั้นวางแผนแก้ปัญหา ขั้นวางแผนแก้ปัญหาคือขั้นที่เราจะต้องคิดว่าเอ๊ะเราจะต้องใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบนั่นเองค่ะ เนื่องจากกวางมีนมรสจืด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลัง ลังละ ยี่สิบสี่ กล่อง แต่เรายังไม่รู้ใช่ไหมคะว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลังอ่ะคือกี่กล่อง เราก็เลยต้องนำ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไปคูณกับ ยี่สิบสี่ อ่า ทีนี้เราจะได้คำตอบของนมรสจืดออกมา และมีนมรสหวาน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กล่อง คำถามคือกวางมีนมรสจืดมากกว่านมรสหวานกี่กล่อง เราจะต้องนำผลคูณที่เราได้จากการหาจำนวนกล่องของนมรสจืด ไปลบออกจำนวนกล่องของนมรสหวานนะคะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้ก็คือวงเล็บ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คูณ ยี่สิบสี่ ลบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เท่ากับสี่เหลี่ยมหรือช่องว่างนั่นเองค่ะ ทีนี้ขั้นตอนที่สามคือขั้นดำเนินการแก้ปัญหา ขั้นดำเนินการแก้ปัญหาคือการแสดงวิธีทำ การแสดงวิธีทำอย่าลืมว่าเราจะเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาทั้งหมดลงไปด้วยนะคะ วิธีทำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มา อย่างแรกก็คือ กวางมีนมรสจืด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลัง ลังละ ยี่สิบสี่ กล่อง เห็นไหมคะว่าคุณครูจะเขียนตัวหนังสือแล้วก็จำตัวเลขและหน่วยของตัวเลขนั้นๆไว้ด้านหลังนะคะ อ่าทีนี้ ก่อนที่เราจะไปเขียนมีนมรสหวานเท่าไหร่เราจะต้องหาก่อนว่าเอ๊ะรสจืดนั้นมีกี่กล่องโดยการนำกวางมีนมรสจืดทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบห้าคือจำนวนกล่องคือจำนวนลังไปคูณกับยี่สิบสี่คือจำนวนกล่องต่อหนึ่งลังนั่นเองค่ะเมื่อหาผลคูณออกมาแล้วคุณครูจะได้ว่านมรสจืดเนี่ย มี สามพันสองร้อยสี่สิบ กล่องค่ะอ่าแล้วต่อไปสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อีกก็คือ มีกวางนะมีนมรสหวาน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กล่อง กวางมีนมรสหวาน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กล่องและสิ่งที่โจทย์ต้องการรู้หรือสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ กวางมีนมรสจืดมากกว่านมรสหวานกี่กล่อง การที่เราจะรู้ว่ามีนมรสจืดมากกว่านมรสหวานกี่กล่องเราจะต้องนำจำนวนกล่องของนมรสจืดลบด้วยจำนวนกล่องของนมรสหวาน จะได้ สามพันสองร้อยสี่สิบ ลบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ คุณครูหาผลลบออกมาแล้วจะได้เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ กล่องค่ะดังนั้น กวางมีนมรสจืดมากกว่านมรสหวาน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ กล่องนั่นเองค่ะ ต่อไป เรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะตัวอย่างที่สองคือมูลนิธิแห่งหนึ่งซื้อเสื้อยืดสองร้อยสิบแปดโหลแล้วนำมาใส่ถุงเพื่อบริจาคถุงละหกตัวได้กี่ถุง ขั้นตอนที่หนึ่งคือขั้นทำความเข้าใจปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหา เราจะต้องรู้ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้างและโจทย์ต้องการถามหาอะไรนะคะคือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเอง ข้อนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มี หนึ่ง มูลนิธิแห่งหนึ่งซื้อเสื้อยืดสองร้อยสิบแปดโหล และ นำมาใส่ถุงเพื่อบริจาคถุงละหกตัวใช่ไหมคะแล้วโจทย์ข้อนี้ถามหาอะไรล่ะ สิ่งที่โจทย์ข้อนี้ถามหาก็คือ ได้ถุงเสื้อเพื่อบริจาคทั้งหมดกี่ถุงนั่นเองค่ะ ทีนี้ขั้นตอนที่สองคือขั้นวางแผนแก้ปัญหาขั้นวางแผนแก้ปัญหาคือขั้นที่เราจะต้องคิดวิเคราะห์โจทย์ว่าเอ๊ะเราจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูซิว่าข้อนี้เราจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้จะได้ว่า ในวงเล็บสองร้อยสิบแปดคูณสิบสองหารหกเท่ากับสี่เหลี่ยมหรือช่องว่าง สองร้อยสิบแปดคูณสิบสองมาจากไหนเอ๊ะคุณครูคะคุณครูครับสิบสองไม่เห็นมีในโจทย์เลยครับไม่ไม่เห็นมีในโจทย์เลยค่ะอ่านักเรียนดูตรงนี้นะคะมูลนิธิแห่งหนึ่งซื้อเสื้อยืดสองร้อยสิบแปดโหล คำว่าโหล หนึ่งโหลมีสิบสองนะคะ หนึ่งโหลคือสิบสองชิ้น จำไว้นะคะคำว่าโหลคือสิบสองชิ้นนะคะ แล้วทีนี้เรารู้แค่ว่าเขาซื้อเสื้อยืดมาสองร้อยสิบแปดโหล แต่เรายังไม่รู้เลยว่า เอ๊ะ แล้วเขาซื้อมากี่ตัวล่ะ เพราะเราต้องนำไปแบ่งใส่ถุงเพื่อบริจาคถุงละหกตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาจำนวนตัวออกมาก่อนว่า เอ๊ะ เขาสองร้อยสิบแปดโหลน่ะ ทั้งหมดกี่ตัว โดยการนำจำนวนโหลคือสองร้อยสิบแปดคูณด้วยสิบสอง เพราะว่าเสื้อหนึ่งโหลมีสิบสองตัวนั่นเองค่ะ นี่คือที่มาของสองร้อยสิบแปดคูณสิบสองนะคะ หารหก ทำไมต้องหารหก เพราะว่าเราจะต้องนำไปใส่ถุงเพื่อบริจาคถุงละหกตัวนั่นเองค่ะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้ก็คือในวงเล็บสองร้อยสิบแปดคูณสิบสองหารหกเท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ทีนี้ขั้นตอนที่สามคือขั้นดำเนินการแก้ปัญหา ขั้นดำเนินการแก้ปัญหาคือขั้นการแสดงวิธีทำนั่นเองค่ะ คุณครูบอกว่าในการแสดงวิธีทำจะต้องเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ลงไปใช่ไหมคะอ่าทีนี้มาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้สิ่งแรกก็คือเสื้อยืดสองร้อยสิบแปดโหล แต่ก่อนที่เราจะไปเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ในบรรทัดต่อไป เราจะหาก่อนว่าเอ๊ะสองร้อยสิบแปดโหลน่ะมีทั้งหมดกี่ตัว ดังนั้นเราจะได้ว่ามีเสื้อทั้งหมดคือจำนวนโหล คูณกับจำนวนชิ้นต่อหนึ่งโหล ก็คือเอาสองร้อยสิบแปดโหล คูณกับจำนวนชิ้นของหนึ่งโหลคือสิบสอง คุณครูหาผลคูณออกมาแล้วจะได้เท่ากับ สองพันหกร้อยสิบหก ตัว สองร้อยสิบแปด โหล จะมีเสื้อทั้งหมด สองพันหกร้อยสิบหก ตัวนะคะ หาทีนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้อีกอย่างหนึ่งก็คือนำมาใส่ถุงเพื่อบริจาคถุงละหกตัว ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามหาเขาถามว่าได้ถุงเสื้อเพื่อบริจาคทั้งหมด ก็คือนำจำนวนเสื้อที่เราหามาได้เนี่ยจากสองร้อยสิบแปดโหลเนี่ยเป็นตัวตั้ง หารด้วยจำนวนตัวที่เราจะนำไปแบ่งใส่ในแต่ละถุงคือหกตัว ดังนั้น สองพันหกร้อยสิบหก หารหก คุณครูหาออกมาแล้วจะได้เท่ากับ สี่ร้อยสามสิบหก ถุงนั่นเองค่ะ ดังนั้น ข้อนี้เมื่อนำเมื่อเรานำเสื้อไปแบ่งใส่ถุงเพื่อบริจาคแล้ว เราจะได้ทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบหก ถุงนั่นเองค่ะอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนพอจะเข้าใจกันบ้างไหมเอ่ย คุณครูหวังว่าการสอนในวันนี้จะสามารถทำให้นักเรียนนำไปใช้ในการทำแบบฝึกหัดได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ